107.75 ทักทายคนที่ฟังออนไลน์อยู่ในเวลานี้ indie.onair.one ตอนนี้ถึงเวลาที่จะนำคนฟังเข้าสู่การนำเสนอข้อมูลในช่วง Indie Society นะคะ มีข้อมูลข่าวสารอะไรนำเสนอ เรามาติดตามฟังในช่วงนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
ทักทายคนที่ชมไลฟ์ในเพจ Indyfm ในเช้าวันนี้ด้วย เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยค่ะพลตรีประกรณ์จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 มอบหมายให้พันตรีหญิงกฤษณาสุขศรีเสน จิตอาสา 904 นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน กองพันมณฑลทหารบกที่ 42 จำนวน 20 นาย ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง 14 พฤศจิกายน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ทรงพระราชทานโครงการพระราชดำริฝนหลวง โดยได้ทำการบรรจุทรายใส่กระสอบจำนวน 3,000 กระสอบเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์น้ำพื้นที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งมีประชากรอยู่กว่า 23,000 คน 7,000 กว่าครัวเรือน ทหารพร้อมเป็นที่พึ่งให้พี่น้องประชาชนในทุกโอกาสค่ะ มาถึงข่าวที่ 2 เป็นอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะ ประชาสัมพันธ์แจ้งปิดการจราจรบนถนนสงขลานาทวี 1 ช่องทางในวันนี้ 15 และ 16 พฤศจิกายน ฝั่งศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 42 จนถึงชุมชนโรงเรียนบ้านด่านตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลา เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.เนื่องจากมีการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ยะลาเกมส์ และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7 นิบงเกมส์ คัดเลือกภาค 4 ณ จังหวัดสงขลาค่ะ เราจะปิดท้ายข้อมูลข่าวสาร Indie Society เช้านี้ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะ ขณะนี้โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ขาดแคลนเลือดทุกกรุ๊ป ขอเชิญชวนผู้มีสุขภาพดี มีอายุ 17-70 ปี น้ำหนัก 45 กิโลกรัมขึ้นไป ร่วมบริจาคโลหิตได้ที่หน่วยคลังเลือดมอ.
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 074 451 575 451 575 ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้ายนะคะ มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อ 081 698 9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงอินดี้โซไซตี้ติดต่ออินดี้ทีม 074 243 444 081 957 6644 สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy FM โทร 074 243 444 081 957 6644